อานุภาพของพระรัตนตรัย คำว่ารัตนะ แปลว่าแก้ว คำว่าไตรแปลว่าสาม รัตนตรัยแปลว่าแก้วสามประการ คือ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ธรรมกาย เป็นแก้วขาวใส สว่างโชติ พระบรมศาสดากล่าวถึงประโยชน์ของ การพัฒนาใจ เข้าถึง พระรัตนตรัยไว้ในพระไตรปิฎก เล่ม 32 ข้อ 29 หน้า 106 ว่า ผู้พัฒนาใจเข้าถึง พระรัตนตรัย ชื่อว่าเป็นผู้รักษาพระรัตนตรัย มีอานิสงส์8ประการคือ 1. ได้รับการบูชาทั่วทิศ 2. มีปัญญา คมกล้า 3. เทวดาทั้งปวงย่อมประพฤติตาม 4. ย่อมได้รับสมบัติไม่ขาดสาย 5. มีผิวพรรณเปล่งปลั่ง 6. มีปฏิภาณไหวพริบดี 7. เป็นผู้ไม่หวั่นไหวต่อมิตร และ 8. มี เกียรติ มียศเกียรติสูง การรักษารัตนสามหมายถึง การทำใจเข้าถึง คือการดำรงใจ ให้เห็นธรรมกายเกศดอกบัวตูม ที่ศูนย์กลางกายของเราเนืองๆในอิริยาบถสี่คือ ยืนเดินนั่งนอน อย่างนี้ ได้อานิสงส์8ประการดังกล่าวแล้ว แต่ถ้า ทำบ้างไม่ทำบ้างเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอานิสงส์ย่อมลดหย่อนลงแน่ นอกจากอานิสงส์ลดลงแล้ว ยังพานให้จิตใจเราเศร้าหมอง และเมื่อจิตใจเราเศร้าหมองยามใด เราจะ ประกอบกรรมชั่วทันที ด้วยเหตุนี้ เราควรรักษาธรรมกายของเราให้ขาวให้สว่างให้ใสไว้เสมอ การทำงานทางใจ ให้ธรรมกายมีความขาวและใสเป็นของยาก หมายถึงว่าต้อง ภาคเพียรกันตลอดไป จากหนังสือ ทางรอดของมนุษย์ โดย อาจารย์การุณบุญมานุษย์อดีตผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี